สวัสดีค่ะ ม่วนอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ ชะเฮ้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  เฮ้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 จ๊ะจ๊ะจ๊ะ
พอแล้วไอ้ เมื่อยปะค่ะ พี่ตันพี่ตัน อันนี้เขาด่าขึ้นเตยละ ไปเข้าไปหาแนวเห็ดดีกว่า
ไปหาเห็ด ฟึบ ปึ๊บ
อาวุธ
เฮ้
เบิ่งแล้วเป่ามวนกับมวน เป่าไปแต่
อันนั้นปืนใครกับหนูนะ
ปืนหนู
เอ้าคือพี่ไรอันแท้
หนูแลกกัน
แลกกับใคร
แลกกับไอ้
กับพี่แบงค์เหรอ
บอค่ะกับไอ้ไอ้อันไอ้เต๋า
อ๋อ พี่เต๋าเอาสีแดงไปบ่
สีฟ้านี่ บอแล้วให้พี่ยก อันนึงหนูแลกเอาน้ำพี่ยก
อ๋อ
นี่ดู มันเหลือความเป็นคนไหม
กินแน่กินแน่กินแน่กินน้ำแน่ เอาให้น้องกินก่อน
กินค่ะกินกิน
ครับผงล่างสอน
เล่นสงกรานต์อยู่วาริน
คู่มือนี้อยู่นำกันมาแม่นอันพี่น้องไตออกมาจากท้องนำกัน
ที่ว่า
ไม่
เอาจริงๆนี่ไง
กินอันนี้แค่นี้เลยวะ
ดีไหม
บางเทื่ออันเซ็ตเองเป็นเด้แต่อยากว่าซอเอื่อย
ไปยัง
สินคือกันใส่เองเป็นแต่ก็อยากให้เฮาใส่ให้
ใส่บ่เป็นเลยใส่บ่เป็น
บ่คือ
เอาก็ดูสิ
เด็กน้อยนาฏศิลป์ยังใส่สิน
ดูมันถามมาให้ดูไงแล้วจะให้พูดคำไหน
เอาน้ำมากินหน่อย
มึงก็บอกคำแรกคือมึงจอดรถกูไว้เลยนะแล้วมึงก็เดินเอา
ก็อยากกินกับเราเนาะ วิกกี้ขาวค่ะ
บอกอย่างนี้เลย
ห้องไผ่นี่ฮักแพงบ่
นี่แลกกันก็ไปแล้วก็เอานี่ให้พี่ยก
ฟ้าแท้ฟ้ามันจะปิด
หนูเจียวนี่
ยิ่งยืนยันด้วย
หนูจะเอาอันไหน
เอานี่
เพราะว่ากลางวันมันร้อนมาก
ขี้ดื้อ บ่ดื้อค่ะ
ไปน้ำกลนกันไปตากล้อง
อย่าเฝ้า โพกแป้งก่อน เชื่อเขาอัน
เอาหนูต้องใส่ต้นสูงแม่นบอก
ยังบ่เตย
บอกค่ะ
เออเฝ้าไปใส่
เอา
อาทิตย์ลำหน้าแล้วจังสิไป
วันอาทิตย์ล่ำลาแล้วพุ่นโอ้ยตุยตุย
ลำลาแล้วแสดงว่าต้องใส่
ถ่าล่ำลาเพิ่นยังบ่ทันล่ำลาหมายถึงว่าถ่าเพิ่นล่ำลาแล้ว
บอกค่ะสั้นไปหาแนวหนึ่งก่อน
คนละเรื่องเดียวกันเลยนะเธอน่ะ
หนูบ่รู้เนาะ เอา
น้ำเบิดแล้วบ่ ฉีดเขาไปทั่วไป
คืออีหลี
มันมีน้ำมันมีน้ำ มันยิงอีหลีมา มึง อีพอ อุ้ยอุ้ย แม่นยังล่ะท่าน
บอกค่ะบอก
ทำไมเขาเล็งมาแต่เวนเวน <laughs> ว่าแม่นสิมีหยัง
ฮะ
หนึ่งสองสาม เมื่อย เมื่อยอีหลีได้ไปตักกล่องกับเมื่อยเมื่อย
อย่าคนดังออกเลย
ไหนมีคนดังไหม
อืม
<laughs>
พ่อสอนหนูอั่นฟ้อนใส่แคนนะ
เอ้าก่อนแค่ล่ำก่อน ล่ำก่อนก่อนล่ำก่อน
นี่บอก
เฮ็ดจังไดก่อนนะ
โอ้ บ้าแล้ว
พ่อเฮ็ด
นี่
ฮะ
ยังตั้งใจเห็นใจเสียมากระแรง
หนูมีครูถ้าเบิ่งหนูมีครู
ไม่ใช่ติ๋มบ่
แม่ติ๋ม
เรื่องแกล้งเด็กไว้ใจพี่เจได้
ไว้ใจเราเลย
มันเต้ยลาเจอแน่วะติ
ย้อนเด็กพ่อย้อนได้ดิ ย้อนแล้วถึงเสียงกลอง รู้ย้อนว่าถึง
แต่ฉันยืนอยู่นี่ฉันยังย่อถึงเนาะ
เอาล่ะฮะนี่
เอาบ่ อันนี้
โอ้ยโอ้ย
อันนี้ดอกไม้พี่
พี่ยัง
ยกค่ะดอกไม้พี่ยก
มีอะไรเป็นของตัวเองมั่ง
เสื้อแม่ติ๋มซื้อให้
สากรโนละได้
เสด็จพ่อสิไปแล้วเสด็จพ่อ
ตามเรื่อง
เสด็จพ่อ
ไม่ผู้ใด
เสด็จพ่อ
เอาพาไปดีเลย
เอาเสด็จพ่อเบิดหักแล้ว
เราปวดขา
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
ไปแล้ว
เสด็จพ่อเบิดหักแล้ว
เสด็จพ่อบ่ใส่ใจ
หนูเป็นหมาหัวเน่าปะนี่
กล่องก็สวยแต่ว่า
แสดงว่าเพิ่นมีลูกใหม่
เบิ่งอยู่นี่แหละแหละเด้แต่ว่าในกล่องขาว
เขาว่าเธอแหละหนู อยู่ใส่กระขาว
อยู่หันกะแหล่คือเก่า
อุ้ยมันก็สิว่าให้แพงโพ
มันยังเย็นอยู่เลยได้แพง ตาเอ ในที่สุดก็ได้ออกฉากสัก
อยากไปเนี่ย อันไหน
ใส่แบบนี้เหรอ
มีเสือใส่เลย เอาไหมน้องซื้อมาอยู่ ฮะ ซื้อมาสองตัว เพราะไม่เสือพี่จะตอนอยากใส่แบบ
เอาตอนนี้สิได้ตื่นแล้ว
อยากใส่สิน
อ๋ออยากใส่
พี่ไล่อยากใส่สินแล้วมัน
จักนาทีแล้วเว้ย
หกแล้ว ไป
ตอนเดซิเตอร์ละ
ไปตอดเขาคอกไป มึงน้ำมันเบิดได้บันนี้
ไอติมไอติม
เบิดแล้ว
อุ้ยไปกองน้ำดีกว่า
กอกใส่ บ่ได้ เพิ่นสิให้มันเศร้าแล้ว
ฉันก็อยากกิน คนหลายบ่ค่ะคนหลายบ่
หลายยางไปเบิ่งเด้อ
หนูเป็นหัวโจก
เขาจะเอาบ๊ายบายนั่นบ๊ายบายเอ้ยเขามาปาแปลกเลยลูกแม่นี่แม่
ผู้ใดค่ะ
ผู้ใดโมโห
หนูยาก ไปบางคน
คนหลาย แต่ที่พี่แสง
เป็นผู้ใดล่ะนี่ก็เลยอำพายแต่เนาะ เป็นไงเนาะบัดนี้ มีหอดเสือเขาเสือนุงเสือเด็กน้อย
อุ้ยคนบักหลายเลย
คนยังบักหลายเลยยังมา
มันเป็นเสียได้นั่นน่ะ มันไม่ยังสั่ง ลิงโอ
แนวกินบ่ยังล่ะเด้
หลวงปู่มันชิวแถว เสกให้เขาเป็นคนได้ คือเจ้าตัวเสกให้เจ้าของชิว
ใกล้เตยแล้วแล้วคนก็ยังหลายคือเก่า8 นาทีแล้วปิดคลิป
ผู้ใดเนาะก็เลยอำพาย
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ฤาษี
ปิ้วปิ้ว